ลือหนาหูพระเอกที่เพิ่งถูกปลดเตรียมพักวงการไปอยู่ตจว.กลับมามีกระแสดราม่าอีกครั้งสำหรับขุน-ชานนท์ อัครชาตะที่ตอนนี้เจอดราม่าหลังถูกปลดหลังเป็นพระเอกชักกลางกองถ่ายและมีเพจดังแฉอ้างพฤติกรรมที่ทำให้ทีมงานเอือมสุดๆก่อนจะมี Facebook ที่ร่วมงานกับขุน-ชานนท์มาแก้ข่าวให้บอกว่าเรื่องชักกลางกองเรื่องจริงแต่เรื่องมาสายไม่มีวินัยไม่จริงมาก่อนเวลาด้วยซ้ำและกลับดึกไม่เคยบ่นล่าสุดรายการข่าวบันเทิงช่อง 8 รายงานว่าช่วงนี้มีข่าวประมาณว่าขุนอยากพักงานในวงการแล้วไปพักต่างจังหวัดซึ่งไม่รู้ว่าเบื่องานในวงการหรือไม่มีงานในวงการให้ก็เลยคิดจะไปพักซึ่งขุนมีผู้จัดการ 3-4 คนทุกคนพยายามหางานมาให้ขุนหมดแต่รู้สึกว่าซึ่งได้ยินแว่วๆมาย้ำว่าแว่วๆเดี๋ยวรอผู้จัดการเขาออกมาพูดเองดีกว่าแว่วๆมาว่าเขาจะแยกทางแล้วเหมือนแบบเอื้อมๆค่ายเก่าก็เคยเตือนเรื่องวินัยด้วย